เห็นปูดๆไหม
นี่โปรไอ้ต้นโปร
เห็นปูดขึ้นมาเออ
ไม่ไปพูดไปต้นบ่อยเพราะว่า
เออ อันนี้คือ C เจ็ด นี่คือ T หนึ่ง T
ก็พอดีกับกระดุม
เขียนไม่ติด
ปากกาเสีย
สักสักครับสักมันสักของมันดี
เจ็ด C หกนะ เพราะว่าการกดการกดท่ายืนท่าอะไรครับท่ายืนก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้ว
ดีนะ
ขากับมือ
ไม่คู่กันหนิ
ขากับมือจะตรงเดียวกัน นี่คือ สัญญาณสี่
ใช้ใช้มือไหนก็ได้หรอครับ
ฮะ
เราจะไม่กดตรงกลางกระดูกสันหลัง
เป็นข้างไหนให้ใช้มือตรงข้าม
กูสามคน
กดข้าม
โดนกดพร้อมกัน
เป็นข้างไหน
ใช้มือตรงข้าม มือไขว้อะ
นี่คือสัญญาณสี่
เก้าสิบ
ซึ่งจะมีสี่บนสี่ล่าง ซึ่งจะแยกในโลกอีกทีหนึ่งของอาจารย์อภิชาติไปฟังอีกทีนะครับ อันนี้เป็นห้าก็คือกด กดระหว่าง สี่ หก กับ สี่ เจ็ด กดไปครับ
สวัสดีค่ะ
ตรงๆนะครับ ผ่านกล้ามเนื้อกระดูกอะไรบ้าง
เฮ้ย มีโอ้โห มี rhomboid minor trapezius serratus superior
สี่บนสี่ล่างคือยังไงนะคะ
ไม่เข้าใจ
ไม่สี่บนสี่ล่างเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพี่โทรเดี๋ยวค่อยเรียน เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวแรก
แล้วเวลาจะกดให้กดสีบนหรือกดสีล่าง
ปกติเราจะกดตรงกลางเลยครับ
แล้วตอนนี้คือพวกหนูกดแค่นี้ใช่ไหม
ให้กดแค่นี้ก่อน ก็สี่สี่บนก็เฉียงนิ้วขึ้นข้างบนปึ๊บสี่ล่างก็จะเป็น นี่ใช่ไหมมันจะเป็นกระดูกตรงนี้ ถูกปะ นี่นี่คือบน นี่จะเป็นสัญญาณย่อยหนึ่งบนล่างบนล่าง นะ อ่านี่ก็คือบนนี่คือล่าง บนล่างรอบกระดูก อันนี้ก็ ล่างล่างบนบน ห้าห้า
เยอะนะ
แล้วตกลงที่พวกหนูต้องกดคือ
กด
แค่ระหว่าง
แค่ตรงกลางถึงกึ่งกลาง
แค่ตรงกลาง
อันนี้คือจุดที่สี่ใช่ป่ะคะ
ครับ
แล้วก็จุดที่
ตรง
จุดที่ห้าข้างบน
ตรง
จุดที่ห้า
ฮะ
จุดที่ห้าข้างบน
สัญญาณห้าสัญญาณห้าก็ข้างบนไงครับระหว่าง C
ตรงข้าม
เจ็ดกับ C หก กดไปตรงๆ อันนี้ช่วยอะไรครับไล่เลือดและความร้อนขึ้นสมองถูกไหมครับขึ้นหัว
ขึ้นหัวเลยเหรอ อย่างนี้คนเป็นไมเกรนคนที่กำลังปวดหัวก็ทำไม่ได้สิ
ทำได้ครับ
หัวระเบิดหัวระเบิด
เออหัวไม่ระเบิดเนี่ย มันก็แบบเลือดมันตุบตุบ
คนที่เป็นไมเกรนคืออะไร
นี่พวกนี้
กล้ามเนื้อ
กูเปล่ากูเปล่า
มันไปบีบนะเส้นเลือดมันจะมัน
ยา
แล้วมันขยายขึ้นมา
ก็มึงไม่อาบน้ำ
ก็ตรงนี้
โอเค
แล้วก็ตรงนี้
แต่ทุเรียนแล้วก็
มีอะไรจะสอบถามไหม
สอง จุดเองเหรอ
ก็สี่กับห้า
ถ้าเกิดเป็นนอนนี่คือปวดข้างนี้ก็ให้ทำข้างนี้ถ้าปวดข้างนี้ให้นอนอีกข้างหนึ่ง
แล้วก็
ถ้าปวดข้างนี้ก็ทำข้างนี้สิ
สี่คือ C เจ็ดกับ T หนึ่งถ้าเกิดห้าก็เป็น C หกกับ C เจ็ด
นี่มันข้างนี้ของมันอยู่แล้ว
มัน
ข้างนี้ของ
อ๋อ อันนี้คือปวดข้างนี้อยู่แล้ว ไอ้จุดเนี้ยคือปวดข้างนี้
ถามว่าถ้าเกิดปวดข้างขวาจะกดยังไง
กดข้างซ้าย
ใช่ใช้มือซ้ายเท้าซ้าย
ใช้เท้าซ้ายมือซ้ายข้ามไปด้านขวา
เหมือนโค้งคอ
คล้ายๆโค้ง
ก็คือตรง
ขาย่อ
อ๋อ คือปวดข้างนั้นนะก็นวด
ขาย่อไหมแล้วแล้วแต่น้ำหนักครับ
แล้วแต่
ไม่ต้องนวดทั้งสองข้าง
แต่ถ้านอนอ่ะ
กำลังใจแล้ว
ใหม่
โดยปกติจะตามหลักแล้ว
ฝั่งนี้เราก็กด
ตาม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 ทฤษฎีคือว่า
ตอนแรก
เป็นข้างไหนก็ข้างนั้น
แล้วพอ
ตามสูตรก็จะบอกอีกทีว่า
ถามดิ
เก้าสิบ
เอ๊ะเราก็งงนะ
เก้าสิบ
ไม่เข้าใจเราไม่เข้าใจ
แม่กูเนี่ยจะ
ตรงนี้